สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่อง เพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอในขณะนี้นะครับ ถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปก็อยากให้เพื่อนๆพี่ๆช่วยผมโอ๋บ้านสวนกดไลค์ กดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆ หรือว่ากดแชร์เพื่อเป็นการเผยแพร่กิตติคุณบุรพาจารย์ร่วมกันครับ ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมก็จะเป็นที่ระลึกวัตถุมงคล หลวงพ่อฤาษีพิธีบูชาครูปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบนะครับผมซึ่งจัดสร้างเป็นที่ระลึกในพิธี บูชาครูของวัดตะกูนะครับปีพศสองพันห้าร้อย สี่สิบนะครับผมแล้วก็เพื่อที่จะรำลึกนึกถึง คุณูปการนะครับผมของหลวงปู่เกลี้ยงติสโชโตนะครับวัดตะกูด้วยนะครับผมซึ่งท่านมรณภาพ ห่างจากเหรียญที่จัดสร้างนี้สิบปีนะครับท่านมรณภาพในปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบนะครับผมแล้วก็เหรียญที่ระลึกรุ่นนี้นะครับนอกจาก ใช้ ให้เป็นของที่ระลึกในพิธีบูชาครูวัดตะกูปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแล้วนะครับผมก็ยังแจกเป็นที่ระลึกในงานทอดพระป่าสามัคคีของโรงเรียนวัดตะกูด้วยนะครับ เดี๋ยวภาพรายละเอียดในส่วนขยายจะเป็นยังไงเพื่อนๆพี่ๆรับชมไปพร้อมกับผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่องเลยครับ มาชมภาพรายละเอียดในส่วนขยายของเหรียญบูชาครูวัดตะกูปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบนะครับผมซึ่ง สร้างขึ้นเป็นรูปของ ปู่ฤาษีนะครับผมของวัดตะกูนะครับผมซึ่งเป็นที่เคารพศรัทธาของ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับผมแล้วก็เป็นพ่อแก่นะครับผมซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการบูชาครูของคนที่ มีความเชื่อในปู่ฤาษีหรือพ่อแก่หรือ สายครู โบราณในแขนงต่างๆนะครับผมอันนี้ก็อย่างที่กราบเรียนไปแล้วนะครับผมที่มาของการจัดสร้างเหรียญนะครับที่เป็นที่ระลึกในพิธีบูชาครูวัดตะกูปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบ เหรียญรุ่นนี้นะครับผมจัดสร้างเป็น หลายเนื้อด้วยกันนะครับผมแต่เนื้อที่นำมาแจกนี่นะครับก็จะปรากฏเป็นเนื้อทองแดง รมดำนะครับผมอย่างที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมด้านหน้าก็จะเป็นรูปของหลวงพ่อฤาษีนะครับผมซึ่งเป็นรูปปั้นอยู่ที่วัดตะกูนะครับเป็นสัญลักษณ์ของครูบาอาจารย์นะครับ นี่ฮะ เป็นรูปของ หลวงพ่อฤาษีนะครับผมนั่งอยู่บนอาสนะนะครับด้านล่างเขียน วาระนะครับผมพิธีบูชาครูปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบนะครับเป็นเหรียญรูปอาร์มนะครับ บางคนก็บอกว่าเป็นทรงสีมาคว่ำนะครับ มาดูด้านหลังครับ ด้านหลังนะครับผมก็จะมีรูป ของหลวงพ่อเกี้ยงนะครับตัวหนังสือเขียนหลวงพ่อเกี้ยง พระครูเมตตาธิคุณนะครับ อำเภอบางบาล จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับผมจัดสร้างในปีพศสองพัน ห้าร้อยสี่สิบนะครับผมซึ่งไม่ทันหลวงพ่อนะครับ นะฮะแต่ว่า เหรียญนี้นะครับผมทราบว่ามีประสบการณ์นะครับผมเกี่ยวกับ แรงครูนะครับผมซึ่งในพิธีนะครับผมมีการสวดอัญเชิญครูตามตำรับของหลวงพ่อเกี้ยง ติสโชโตนะครับ ซึ่ง รำลึกถึงท่านนะครับผมซึ่งท่านได้จากไปในปีพศสองพัน ห้าร้อย สามสิบนะครับผมซึ่งห่างจากการสร้างเหรียญรุ่นนี้ถึงสิบปีนะครับผมเดี๋ยวก็จะขออนุญาตนะครับผมพูดถึง หลวงพ่อนะครับ หลวงพ่อเกี้ยงติสโชโตหรือพระครูเมตตาธิคุณวัดตะกูนี่นะครับท่านเกิดในปีพศสองพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ดนะครับท่านเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อหลวงพ่อเณรนะครับของ วัดประดู่โลกเชษฐ์นะครับผมแล้วก็เป็น ลูกศิษย์ พุทธาคมของหลวงพ่อเจียมวัดตะกูนะครับผมและก็ หลวงพ่อเกี้ยงนี่นะครับผม ในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบนะครับผมท่านก็ได้ละสังขารนะครับสิริมายุ ของท่านนะครับในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบที่ละสังขารนี้ เก้าสิบสามปีนะครับ นี่ฮะหลวงพ่อเกี้ยงนี้ท่าน ถือได้ว่าเป็นเจ้าตำรับของ วิชา พ่อแก่แรงครูนะครับผมนอกจากนี้ท่านก็มีความเชี่ยวชาญในการอัญเชิญยานพ่อแก่นะครับครูปู่ฤาษี ตลอดจนถึงในสายวิชาหนังใหญ่วัดขนอนนะครับ ซึ่งวิชาหนังใหญ่นี่ มีพิธีที่สลับซับซ้อนนะครับผมเพราะว่าครูหนังใหญ่นี่ถือเป็นมหรสพชั้นสูงนะครับที่ใช้แสดงเฉพาะในพระราชพิธีต่างๆนะครับผมแล้วก็ตำรับตำรานี่ หลวงพ่อท่านได้รับการถ่ายทอดนะครับผมจน เป็นที่ จน เป็นที่จุดศูนย์รวมของความรู้ในวิชาแขนงนี้นะครับผมซึ่ง แทบจะสูญหายไปนะครับผมหลวงพ่อท่านก็ได้สืบสานเรียกได้ว่าท่านเป็นเจ้าตำรับจริงๆนะครับผมสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับก็ถือได้ว่าเป็นเหรียญที่อัญเชิญครูบาอาจารย์พ่อแก่พ่อฤาษีต่างๆนะครับผมซึ่งเป็นแรงครูตามตำรับของ หลวงพ่อเกลี้ยงติสโชโตนะครับผมก็ พิธีออกมานี่เข้มขลังเป็นอันมากนะครับปรากฏเป็นปริศนาพิหารต่างๆนะครับ ลูกศิษย์ลูกหานะครับผมที่เป็น สาย นับถือพ่อแก่ วิชาแขนงโบราณต่างๆนะครับผมก็ได้ใช้ เหรียญหรือวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับผมรำลึกคุณของครูบาอาจารย์ที่ประสิทธิ์ประสาทวิชา ต่อๆมาจนถึงปัจจุบันนะครับ นี่ครับเหรียญรุ่นนี้ก็ ควรแก่การ เก็บรักษานะครับผมเพราะรำลึกทั้งผู้สืบสานวิชาตำรับโบราณนะครับผมรำลึกถึงพ่อแม่ครูบาอาจารย์เจ้านะครับเพราะว่าในแขนงวิชาต่างๆของ ของไทยนี่นะครับผมมันสืบค้นไม่ได้เลยว่ามีที่มา ต้นสายปลายเหตุมาจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ใดนอกจากสร้างเป็นสัญลักษณ์ของพระฤาษีนะครับเป็นตัวแทนของสรรพวิชา ต่างๆนะครับก็นำมาให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับผมได้ ศึกษาร่วมกันตลอดจนถึงการอนุรักษ์นะครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะครับมี ความคิดเห็นหรือมีความรู้หรือประสบการณ์พิเศษนะครับผมเกี่ยวกับหลวงพ่อฤาษีวัดตะกูอำเภอบางบาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับผมก็สามารถที่จะ ร่วมเข้ามาได้ในช่องแสดงความคิดเห็นใต้วิดีโอนี้นะครับสำหรับในคลิปนี้ผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่องนะครับก็ได้ แสดงเรื่องราวนะครับผมที่ปรากฏขึ้น ในที่ระลึกวัตถุมงคลชนิดต่างๆนะครับ มาเป็น ความรู้นะครับผมมาเป็น วิชาการครับให้ได้เรียนรู้ศึกษาร่วมกันนะครับสวัสดีครับ